อยู่บ้านจะหยิบมือถือหรือรีโมททีวีก็มีความสุขกับ LOOX TV BIG มีได้ทั้งวัน LOOX TV BIG ดูได้ทั้งทางสมาร์ททีวี Android TV กล่อง Android TV มือถือและแท็บเล็ต มีช่องรายการคุณภาพจากต่างประเทศ ทั้งกีฬา วาไรตี้ สารคดีและภาพยนตร์ ที่พร้อมช่องทีวีดิจิทัล และทีวีดาวเทียมรวมกว่า 50 ช่อง LOOX TV BIG ใช้งานง่าย เลือกช่องรายการสะดวก ตั้งช่องรายการโปรดได้ มีผังรายการให้ดู สุขเต็มตาบนจอใหญ่ แต่จ่ายในราคาเบาๆ เริ่มต้นเดือนละ 49 บาทเท่านั้น อย่ารอช้า ลูกค้าใหม่ดูฟรี 15 วัน ดาวน์โหลดได้เลย